กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา ผมขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องการวินิจฉัยคำสั่งไม่ฟ้อง และการทำความเห็นแย้งในคดีอาญาของพนักงานอัยการ ขอหารือผ่านประธานวุฒิสภาไปยังนายกรัฐมนตรีดังนี้นะครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หกสิบแปด กำหนดว่า รัฐพึงจัดระบบบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมทุกด้าน ให้มีประสิทธิภาพเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติและให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวกรวดเร็วไม่เสียค่าใช้จ่ายสูงเกินสมควร โดยเฉพาะมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด งองูด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บสอง ปรับปรุงระบบการสอบสวนคดีอาญาในภูมิภาค ให้มีการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอย่างเหมาะสม เดิมการทำความเห็นในการสั่งไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาหรือถอนฟ้องถอนอุทธรณ์หรือถอนฎีกา รวมทั้งการทำความเห็นแย้งในคดีอาญาในส่วนภูมิภาคหรือต่างจังหวัด เป็นอำนาจวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดตามปวิยามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นเป็นกฎหมายใช้มาแล้ว แปดสิบเจ็ด ปี คือประมาณใช้เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กล่าวคือเมื่อพนักงานอัยการ มีความเห็นแย้งพนักงานสอบสวนคือเห็นว่าไม่ควรสั่งฟ้องตามความเห็นของพนักงานสอบสวนจะต้องเสนอความเห็นให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนทุกครั้งผลดีคือเป็นการตรวจสอบถ่วงดุลโดยองค์กร ภายนอกตำรวจอัยการและฝ่ายปกครองสะดวกรวดเร็วเสร็จภายในจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีส่วนได้เสียเป็นบุคคลภายนอกเป็นคนกลางย่อมให้ความยุติธรรมได้เป็นอย่างดี ผู้ว่าราชการจังหวัดมีเครือข่ายครอบคลุมทั้งพื้นที่ฝ่ายปกครองระดับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านย่อมรู้ย่อมรู้จักบุคคลในต่างจังหวัดได้เป็นอย่างดี หลังยึดอำนาจเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด คสช.มีประกาศฉบับที่ หนึ่งร้อยสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด แก้ไขปวิยามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง เปลี่ยนผู้มีอำนาจตามความเห็นแย้งสั่งไม่ฟ้องหรือทำความเห็น สั่งแย้งผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคผลเสียที่ตามมาก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสำนวนคดีเพราะเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานสอบสวนสามารถเรียกสำนวนสอบสวนมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ในชั้นสอบสวนจึงเกิดความไม่เป็นธรรมต่อผู้เสียหายสองคดีล่าช้าเพราะผู้บัญชาการมีเก้าภาคกินพื้นที่ภาคละ เจ็ดแปด จังหวัดทำให้จำเลยได้รับความไม่เป็นธรรมเฉพาะจำเลยที่ไม่ได้รับการประกันตัวจะติดคุกอยู่ในคุกเป็นเวลานานเพราะผู้บัญชาการมีคำสั่งวินิจฉัยล่าช้า สาม จำเลยไม่ได้รับความสะดวกบางคนพื้นที่อยู่ห่างไกลตำรวจภูธรภาคเสียค่าใช้จ่ายสูง สี่ เมื่ออัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องจะมีเจ้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตีกินค่าไม่แย้งคำสั่งจาก พนักงานอัยการเสมอ ห้า เป็นกฎหมายออกมาเร่งด่วนผิดปกติยึดอำนาจการปกครองสองเดือนก็ออกประกาศคสชหนึ่งร้อยสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ดเป็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่งโดยไม่ผ่านการหารือร่วมประชุมหรือรับฟังความคิดเห็นจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด หก ในความเป็นจริงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่งก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องหาปัญหาความล่าช้าในการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นความเห็นแย้งหรือไม่แย้งซึ่งแต่เดิมเป็นอำนาจของผู้ว่ากระทำอย่างรวดเร็วภายในสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเนื่องจากอยู่ในจังหวัดเดียวกันกลับกลายเป็นว่าทุกจังหวัดจะต้องอบรม จะต้องรวบรวมส่งผู้บัญชาการภาคซึ่งแต่ละแห่งอยู่ห่างไกล การตรวจพิจารณาจะแย้งหรือไม่แย้งก็ใช้เวลามากกว่าเป็นการรวมศูนย์อำนาจ เจ็ดการร้องขอความเป็นธรรมต้องเดินทางไกลถึงกระบวนการยุติธรรมได้ยากเนื่องจากเป็นบรรยากาศของสิ่งและสิ่งแวดล้อมแบบทหารต่างจากศาลากลางจังหวัดซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมแบบพลเรือนที่ดูแลทุกสุขประชาชน เป็นการรวมศูนย์อำนาจและขัดเจตนารมณ์ของการตั้ง ศูนย์ดำรงธรรมกระผมจึงขอหารือผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีดังนี้นะครับหนึ่งรัฐบาลมีนโยบายในการแก้ไขหรือยกเลิกประกาศคสชฉบับที่หนึ่งร้อยสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ดเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมปวิยามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่งหรือไม่อย่างไรสองมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง ของ ที่แก้ไขโดยคสชขาดเจตนารมณ์ของมาตราหกสิบแปดรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยสะดวกรวดเร็วและขัดมาตราสองร้อยห้าสิบแปดงด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บสองกล่าวคือการทำความเห็นสั่งไม่ฟ้องไม่มีการถ่วงดุลอำนาจแต่อย่างใดตำรวจจับตำรวจสอบสวนส่งให้พนักงานอัยการพอพนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องต้องกลับไปให้ตำรวจคือผู้บัญชาการตำรวจภาคเป็นผู้พิจารณาให้ ความเห็นอีกครั้งหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีควรสั่งการให้มีการแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมาเหมือนเดิมตามปวิยามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับขอบคุณมากครับ